สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนเกี่ยวกับ วิธีการร้องคาราโอเกะ บน YouTube นะครับ สำหรับใครที่ต้องการ ร้องคาราโอเกะบน YouTube นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีโปรแกรมที่ต้องใช้งานกันก่อนนะครับ เราจะใช้โปรแกรม Google Chrome นะครับ แล้วก็ติดตั้งปลั๊กอิน ลงไปนะครับ อธิบายหลักการง่ายๆก่อนนะครับ หลักการก็คือ วิดีโอที่เราจะเข้าไปร้อง คาราโอเกะนั้นจะต้องเป็นวิดีโอ ที่ได้ mix เสียงเป็นระบบเสียงสเตอริโอแล้วนะครับ เหมือนคลิป การทำวิดีโอคาราโอเกะแบบตัดเสียงร้องได้ที่ผม ทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะ เป็น EP ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คือการร้องบน YouTube นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ โปรแกรม Google Chrome นะครับ นี่นะครับ หน้าตาประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการ ติดตั้งปลั๊กอินลงไปใน Google Chrome นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า Left Right Sound Select นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราพิมพ์ตรงนี้ลงไป Left Right Sound Select นะครับ เราก็จะมาเจอหน้านี้ครับ ให้เราคลิกไปที่ตัวแรกนะครับ Left Right Sound Select นะครับ คลิกไปนะครับ มันจะขึ้นรูปอย่างนี้นะครับ รูปลำโพงนะครับ Left Right Sound Select นะครับ ให้เราเพิ่มลงไปเข้าไปใน Google Chrome นะครับ คลิกไปเลยครับ เพิ่มลงใน Chrome นะครับ จากนั้นมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราคลิกเพิ่มส่วนขยายนะครับ ตอนนี้เราได้ติดตั้งส่วนขยายตัวนี้ลงไปแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ตรงนี้ครับ ส่วนขยาย จากนั้นทำการปักหมุดมันลงไปนะครับ ให้มันแสดงขึ้นมานะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับ เราได้ตัวที่ไว้สำหรับตัดเสียงร้องคาราโอเกะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ Left Right Sound Select นะครับ มันจะเป็นรูปลำโพงสองข้างนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ เราจะใช้ ลำโพง เราจะทำการปิดลำโพงซ้ายนะครับ เพื่อทำการร้องคาราโอเกะบน YouTube นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูเพลงตัวนี้ครับ ของพี่ไก่วงกางเกงนะครับ MV สัญญาณสันดานไม่ดีนะครับ คลิกไปนะครับ ขออนุญาตใส่หูฟังนิดนึงนะครับ
ฉันถามเธอ เธอยังตอบไม่ได้
ตอนนี้คือ ช่องเสียงปกตินะครับ จะได้ยินเสียงคนร้องด้วยนะครับ
เรื่องจริงก็แค่บอกว่าใช่
ผมจะทำการ ตัดเสียงคนร้องออกไปนะครับ โดยคลิกที่ตรงนี้นะครับ Left Right Sound Select นะครับ คลิกไปที่ลำโพงซ้ายหนึ่งทีนะครับ ให้ขึ้น สีเขียวอย่างนี้นะครับ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือเสียงคนร้องจะถูก ตัดออกไปนะครับ เราก็จะสามารถร้องเพลงคาราโอเกะบน YouTube ได้แล้วนะครับนะ
แล้วก็ได้เบอร์เธอเรียงราย
ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเราจะดึงเสียงร้องกลับขึ้นมา เราก็แค่ไปปิด นี่ แล้วก็ กดเล่นนะครับ
ก็เธอไม่เป็นคนให้ ว่า
เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถร้องคาราโอเกะบน YouTube ได้แล้วนะครับ เอาตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ มีเพลงอะไรบ้าง เท่าที่มีแล้วกัน วงกางเกงนะครับ
ดาว อยากได้ดาวไป
นี่เสียงพี่ไก่วงกางเกงร้องนะครับ ผมจะปิดเสียงทิ้ง เหลือแต่เสียงดนตรีนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าเสียงคนร้องจะหายไปนะครับ จากการใช้ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถ ร้องคาราโอเกะบน YouTube ได้แล้วนะครับ ก็จะมีอีกหลายๆเพลงนะครับ ที่เป็นระบบเสียงสเตอริโอนะครับ เราสามารถ เอาปลั๊กอินตัวนี้ไปใช้ในการร้องคาราโอเกะได้นะครับ หรือจะเป็นเพลงตามคำขอของพี่ไม้พี่สิทธิพงษ์กิ่งแก้วนะครับ เพลงนี้
และดูเหมือนยิ่งนับวัน ที่มันยังยื้อซื้อ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทำการร้องเพลงบน YouTube นะครับ สาธิตวิธีการทำติดตั้งโปรแกรม เพื่อให้เราสามารถร้องเพลงคาราโอเกะบน YouTube ได้นะครับ ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ